เรือรบที่ทรงพลังอำนาจมากที่สุดอีกลำหนึ่งของนาซีเยอรมัน เรือรบที่กลายเป็นความหวังเมื่อเรือประจัญบานบิสมาร์กถูกจมลง เรือรบที่รอดตายจากการโจมตีของเครื่องบินทิ้งระเบิดอังกฤษมานับครั้งไม่ถ้วน และนี่ก็คือเรื่องราวของราชินีผู้โดดเดี่ยวแห่งนาซีเยอรมัน เรือประจัญบาน Tirpitz เรือประจัญบาน Tirpitz เป็นเรือประจัญบานลำที่สองของชั้นบิสมาร์กที่สร้างขึ้นสำหรับคริกส์มารีนของนาซีเยอรมันในช่วงก่อนและระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองโดยเรือลำนี้ได้รับการตั้งชื่อตามจอมพลเรืออัลเฟรด ฟอน Tirpitz ซึ่งเขาเป็นสถาปนิกของกองทัพเรือจักรวรรดิเยอรมัน กำเนิดราชินีผู้โดดเดี่ยว เรือประจัญบาน Tirpitz ได้รับการวางกระดูกงูที่อู่ต่อเรือคริกส์มารีนวิลเฮมชาเฟนเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก และเปิดตัวเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โดยในระหว่างพิธีการเรือลำนี้ได้รับการตั้งชื่อโดยอิเซ ฟอน แฮสเซลธิดาของจอมพลเรืออัลเฟรด ฟอน Tirpitz ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับเรือลำนี้และผู้นำคนปัจจุบันอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ได้เข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยงานสร้างทั้งหมดของ Tirpitz เสร็จสมบูรณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด และในที่สุด Tirpitz ก็ได้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ Tirpitz มีระวางขับน้ำ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ตันในระดับมาตรฐานและ ห้าหมื่นสองพันหกร้อย ตันเมื่อบรรทุกเต็มที่ตัวเรือมีความยาวโดยรวม สองร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร กว้าง สามสิบหก เมตร กินน้ำลึก เก้าจุดสามศูนย์ เมตรเรือลำนี้ขับเคลื่อนโดยหม้อไอน้ำวักเนอร์ สิบสอง ตัว มีกำลังขับเคลื่อน หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันยี่สิบหก แรงม้า เรือทำความเร็วได้สูงสุดที่ สามสิบ นอต และมีพิสัยทำการ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ที่ความเร็ว สิบเก้า นอต ในส่วนของอาวุธยุทโธปกรณ์ Tirpitz ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด สามสิบแปด เซนติเมตร เอส เค สี่ ทับ สามสิบสี่ แปดกระบอก ปืนขนาด สิบห้า เซนติเมตร แอล ทับ ห้าสิบห้า สิบสอง กระบอก ปืนขนาด สิบจุดห้า เซนติเมตร เอส เค สี่ ทับ สามสิบสาม สิบหก กระบอก เสริมด้วยปืนต่อต้านอากาศยาน สามจุดเจ็ด เซนติเมตร เอส เค สี่ ทับ สามสิบ สิบหก กระบอก และปืนต่อต้านอากาศยานขนาด สอง เซนติเมตร ฟลัก สามสิบ อีก สิบสอง กระบอกการวางเกราะของ Tirpitz ประกอบไปด้วย Armor Belt หนา สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เกราะป้อมปืนหนา สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และเกราะดาดฟ้าหลักหนา หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร Tirpitz มีลูกเรือประจำการบนเรือแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่ หนึ่งร้อยสาม นาย และทหารเกณฑ์ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง คน นอกจากนี้เรือยังสามารถบรรทุกเครื่องบินลอยน้ำ อาราโด เอ อาร์ หนึ่งเก้าหก ได้สี่ลำอีกด้วย หลังจากการทดลองในทะเล Tirpitz ถูกส่งให้ไปประจำการอยู่ที่เมืองคลิวและทำการฝึกอย่างเข้มข้นในทะเลโบลติกโดยขณะที่เรืออยู่ในเมืองคลิวเยอรมนีได้เปิดฉากบุกสหภาพโซเวียตอย่างเต็มรูปแบบทำให้เยอรมันได้สร้างกองเรือบอลติกชั่วคราวเพื่อป้องกันการหลบหนีของกองเรือโซเวียตที่อยู่ในเลนินกราดโดย Tirpitz ได้เป็นเรือธงของกองเรือนั้นในเวลาสั้นๆซึ่งกองเรือนี้ประกอบด้วยเรือลาดตระเวนหนักแอมิรัลเชียเรือลาดตระเวนเบลโคนนูเลมเบิร์กไลป์ซิกและเอมเดนรวมถึงเรือพิฆาตหลายลำกองเรือบอลติกอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพลเรือเอกออตโตซีเลียกได้ออกลาดตระเวนจากโอลันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังจากที่หน่วยนี้ถูกยกเลิก Tirpitz ก็กลับมาฝึกต่อและยังคงถูกกองทัพอากาศอังกฤษทิ้งระเบิดใส่อย่างต่อเนื่องแต่ไม่ประสบความสำเร็จในขณะที่ประจำการอยู่ที่คลิว ราชินีมุ่งสู่นอร์เวย์ จอมพลเรืออีลิชเรเดอร์ผู้บัญชาการของคลิกส์มารีนเสนอเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยเขาเสนอว่าเรือ Tirpitz ควรถูกส่งไปยังนอร์เวย์เพื่อใช้เรือลำนี้โจมตีขบวนเรือที่มุ่งหน้าไปยังสหภาพโซเวียตและยับยั้งการรุกรานนอร์เวย์ของฝ่ายสัมพันธมิตร หลังจากการสูญเสียบิสมาร์กฮิตเลอร์ได้สั่งห้ามเรือทุกลำเดินทางไปยังมหาสมุทรแอตแลนติกแต่อย่างไรก็ตามเขาได้ตกลงตามข้อเสนอของเรเดอร์โดย Tirpitz ถูกนำเข้าสู่ท่าเรือเพื่อแก้ไขการใช้งานป้อมปืนต่อต้านอากาศยานของเรือได้รับการเสริมกำลังและปืนขนาด สิบจุดห้า เซนติเมตรบนโครงสร้างเสริมถูกย้ายออกนอกเรือเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการยิงอีกทั้งการติดตั้งท่อตอร์ปิโดขนาด ห้าสิบสามจุดสาม เซนติเมตรก็ถูกติดตั้งในระหว่างการดัดแปลงนี้ หลังจากการดัดแปลงเสร็จสิ้นกัปตันข่าวท็อปได้ประกาศว่าเรือลำนี้พร้อมสำหรับการปฏิบัติการรบในวันที่ สิบ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง และแล้วในวันรุ่งขึ้น Tirpitz ก็เดินทางไปที่วิลเฮมชาเฟินซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ออกแบบมาเพื่อปกปิดจุดหมายปลายทางที่แท้จริงของเรือ เรือประจัญบาน Tirpitz เดินทางออกจากวิลเฮมชาเฟินเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ มกราคมและมุ่งหน้าไปยังเมืองทรอนเฮมในประเทศนอร์เวย์โดยตอนนี้หน่วยข่าวกรองทางทหารของอังกฤษสามารถถอดรหัสข้อความที่ส่งโดยกองทัพเยอรมนีได้แต่สภาพอากาศที่เลวร้ายในสหราชอาณาจักรขัดขวางการดำเนินการของกองทัพอากาศโดยพลเรือเอกจอห์นโทวีผู้บัญชาการกองเรืออังกฤษโฮมฟลีตไม่สามารถทราบถึงข้อมูลใดๆของ Tirpitz จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หลังจากที่ Tirpitz เดินทางมาถึงนอร์เวย์แล้วการลาดตระเวนทางอากาศของอังกฤษได้พบเรือรบในเมืองทรอนเฮมทำให้ Tirpitz ต้องย้ายไปที่ไฟเทนสยอร์ทางเหนือของทรอนเฮมโดยการเคลื่อนไหวนี้มีชื่อรหัสว่าปฏิบัติการพลนาคซึ่งเรือประจันบานจะถูกคุ้มกันโดยเรือพิฆาต ซี สี่ ริชาร์ดไบเซน ซี ห้า พอลยาโคบี ซี แปด บรูโน่ไฮเนมมันและ ซี ยี่สิบเก้า เมื่อ Tirpitz เดินทางถึงจุดหมายปลายทางแล้วกลุ่มคนที่ต่อต้านเยอรมันในนอร์เวย์ได้ส่งสถานที่ที่ Tirpitz จอดอยู่ไปยังลอนดอนโดย Tirpitz จอดอยู่ถัดจากหน้าผาซึ่งมันป้องกันเรือจากการถูกโจมตีทางอากาศจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ลูกเรือของเรือได้ตัดต้นไม้และวางไว้บนเรือ Tirpitz เพื่ออำพรางอีกทั้งยังมีการติดตั้งป้อมปืนต่อต้านอากาศยานเพิ่มเติมรอบฟยอร์ดเช่นเดียวกับตะข่ายต่อต้านตอร์ปิโด เรือประจันบาน Tirpitz เป็นที่รู้จักกันในนามราชินีผู้โดดเดี่ยวแห่งแดนเหนือเพราะเรือไม่ค่อยได้ใช้งานและชีวิตของลูกเรือนั้นน่าเบื่อหน่ายมากการขาดแคลนเชื้อเพลิงที่บ่อยครั้งทำให้การฝึกลดลงแต่ลูกเรือส่วนใหญ่ก็ยังดูแลเรือเป็นอย่างดีและป้องกันอากาศยานอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมกีฬาเพื่อให้ลูกเรือมีร่างกายที่แข็งแรง เปิดฉากการโจมตีขบวนเรือสัมพันธมิตร เมื่อเยอรมันเปิดฉาก Operation Cerberus เพื่อโจมตีขบวนเรือของฝ่ายสัมพันธมิตรการเคลื่อนไหวของเรือประจันบานชานฮอสและกีไนเซเนารวมไปถึงเรือลาดตระเวนหนักปรินซ์ออยเกนที่เดินทางผ่านช่องแคบอังกฤษทำให้แผนการโจมตีขบวนเรือ พี คิว แปด เมื่อปลายเดือนมกรานั้นถูกยกเลิกต่อมาในต้นเดือนกุมภาพันธ์เรือประจันบาน Tirpitz เข้ามามีส่วนร่วมในการดึงความสนใจเพื่อให้อังกฤษเสียสมาธิในการปฏิบัติการเซอร์เบรัสและในเดือนนั้นเอง Tirpitz ได้รับการสนับสนุนโดยเรือลาดตระเวนหนักแอดมิรัลเชียร์ปรินซ์ออยเกนและเรือพิฆาตอีกหลายลำทว่าปรินซ์ออยเกนได้โดนโจมตีด้วยตอร์ปิโดจากเรือดำน้ำอังกฤษที่ปากทางเข้าแฟร์เทนฟยอร์ดจนไม่สามารถดำเนินการได้ชั่วคราว แต่ภารกิจยังคงต้องดำเนินต่อไปในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง Tirpitz แอดมิรัลเชียร์พร้อมด้วยเรือพิฆาต ซี สิบสี่ ซี ห้า ซี เจ็ด ซี ยี่สิบห้า และเรือตอร์ปิโดคู่หนึ่งตั้งใจที่จะโจมตีขบวนเรือ คิว พี แปด และ พี คิว สิบสอง ที่เป็นส่วนหนึ่งของ Operation Sport Palace แต่เรือแอดมิรัลเชียร์มีความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบหก นอตซึ่งมันช้าเกินไปที่จะทำงานร่วมกับ Tirpitz จึงได้ถูกทิ้งไว้ที่ท่าเรือเช่นเดียวกับเรือพิฆาตพอลยาโคบีกับเรือตอร์ปิโดทั้งสองลำ ต่อมาเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม เครื่องบินลาดตระเวนของลุฟท์วัฟเฟอร์พบขบวนเรือ พี คิว สิบสอง ใกล้กับเกาะยานไมเอ็นซึ่งถึงแม้ว่าเครื่องบินจะพบขบวนเรือแต่พวกเขากลับมองไม่เห็นเรือประจันบานดุกออฟยอร์กหรือแม้แต่เรือลาดตระเวนลีเนาส์ซึ่งทั้งคู่กำลังคุ้มกันขบวนเรือพร้อมด้วยเรือพิฆาตสี่ลำพลเรือเอกโทวีแห่งราชนาวีอังกฤษได้ให้การสนับสนุนระยะไกลแก่ขบวนเรือดังกล่าวด้วยเรือประจันบานคิงจอร์จที่ห้าเรือบรรทุกเครื่องบินวิกตอเรียสเรือลาดตระเวนหนักเบอร์วิกและเรือพิฆาตหกลำซึ่งตอนนี้อังกฤษได้สามารถถอดรหัสอินิกมาและพบว่า Tirpitz ได้วางแผนที่จะโจมตีทำให้พวกเขาสามารถเปลี่ยนเส้นทางของขบวนเรือได้พลเรือเอกโทวีได้พยายามที่จะไล่ตาม Tirpitz ในวันที่ เก้า มีนาคมแต่พลเรือเอกออตโตซีเลียกผู้บัญชาการกองเรือเยอรมันได้ตัดสินใจที่จะกลับไปที่ท่าเรือในเย็นวันนั้นทำให้อังกฤษต้องเปลี่ยนแผนไปใช้การโจมตีทางอากาศแทน เครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโด สิบสอง ลำของเฟรรี่อาบาคอร์เข้าโจมตีเรือเยอรมันใน สาม กลุ่ม Tirpitz สามารถหลบเลี่ยงตอร์ปิโดจากการโจมตีครั้งนี้ไปได้และมีเรือเพียง สาม ลำของเยอรมันเท่านั้นที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีนี้หลังจากการโจมตีสิ้นสุดลง Tirpitz ก็ได้เดินทางไปยังเวสฟยอร์ดและเดินทางต่อไปยังเมืองทรอนเฮมซึ่งเดินทางมาถึงในตอนเย็นของวันที่ สิบสาม มีนาคมแต่อังกฤษก็ยังตามกัดไม่ปล่อยในวันที่ สามสิบ มีนาคมเครื่องบินทิ้งระเบิดแฮลิแฟกจำนวนมากถึง สามสิบสาม ลำบินเข้าโจมตี Tirpitz อีกครั้งและก็ตามมาด้วยการโจมตีอีกสองครั้งในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนแต่ก็ยังไม่สามารถโจม Tirpitz ลงได้ ต่อมาขบวนเรือ พี คิว สิบเจ็ด ออกจากไอซ์แลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนและมุ่งหน้าไปยังสหภาพโซเวียตซึ่งทำให้ขบวนเรือนี้กลายเป็นเป้าหมายต่อไปของ Tirpitz โดยระหว่าง Operation Russell's Pong ไม่นานหลังจาก Tirpitz ออกจากนอร์เวย์เรือดำน้ำ เค ยี่สิบเอ็ด ของโซเวียตได้ยิงตอร์ปิโด สอง หรือ สี่ ลูกเข้าที่เรือซึ่งทั้งหมดพลาดไปแต่โซเวียตยืนยันว่าสามารถโจมตีโดนสองครั้งที่เรือประจันบานในขณะเดียวกันหน่วยข่าวกรองของสวีเดนได้รายงานว่าเยอรมันกำลังออกเดินทางไปสกัดขบวนเรือของอังกฤษโดยขณะนั้นอังกฤษได้สั่งให้ขบวนเรือแยกย้ายกันไปและกลายเป็นหายนะเพราะอังกฤษไม่สามารถป้องกันขบวนเรือได้และทำให้เยอรมันจมเรือได้กว่า ยี่สิบเอ็ด ลำจากทั้งหมด สามสิบสี่ ลำหลังจากภารกิจเสร็จสิ้น Tirpitz ก็เดินทางกลับไปยังอัลตาฟยอร์ดผ่านหมู่เกาะโลโฟเทนและก็ถึงเวลาที่เรือต้องทำการยกเครื่องใหม่แต่ฮิตเลอร์กลับสั่งห้ามไม่ให้เรือเดินทางกลับมายังเยอรมนีเนื่องจากเขากังวลว่าอาจเกิดอันตรายขึ้นกับ Tirpitz ดังนั้นการยกเครื่องจึงจำเป็นต้องดำเนินการในเมืองทรอนเฮมโดยในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเรือออกจากโบเจนฟยอร์ดและกลับไปยังแฟเตนฟยอร์ดนอกเมืองทรอนเฮมซึ่งในตอนนี้ที่นั่นการป้องกันมีความแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากการดำเนินการซ่อมแซมเรือเป็นไปได้อย่างจำกัดดังนั้น Tirpitz ยังคงสามารถใช้งานได้บางส่วนสำหรับการยกเครื่องส่วนใหญ่ ในระหว่างกระบวนการซ่อมแซมอังกฤษได้พยายามโจมตีเรือประจันบาน Tirpitz ด้วยตอร์ปิโดมนุษย์ชาลีออตจำนวนสองลูกแต่ไม่สำเร็จเนื่องจากคลื่นที่แรงในทะเลต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมการยกเครื่องส่วนใหญ่ก็เสร็จสมบูรณ์และ Tirpitz ก็เริ่มการทดลองในทะเลโดยเรือได้ทำการทดสอบยิงปืนใหญ่เมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ในเมืองทรอนเฮมและเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์กัปตันฮานเมเยอร์เข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการ Tirpitz จากนั้น ห้า วันต่อมาเรือประจันบานชานฮอสก็ได้รับคำสั่งให้ไปเสริมกำลังกองเรือในประเทศนอร์เวย์ เมื่อชานฮอสเดินทางมาถึงนอร์เวย์ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม พลเรือเอกคาร์ล เดอนิสซึ่งมาแทนที่เรเดอร์ภายหลังการสู้รบที่ทะเลแบเลนซ์โดยเขาได้ออกคำสั่งให้กองเรือเยอรมันโจมตีสปิตเบอร์เกนซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีตรวจอากาศของอังกฤษและฐานเติมน้ำมัน ในขณะนั้นสปิตเบอร์เกนได้รับการป้องกันโดยทหารรักษาการจำนวนเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบสองนายจากกองกำลังนอร์เวย์พลัดถิ่นในระหว่างการทิ้งระเบิด Tirpitz ได้ยิงกระสุนจากป้อมปืนหลักจำนวนห้าสิบสองนัดและกระสุนแปดสิบสองนัดจากป้อมปืนรองขนาดสิบห้าเซนติเมตรซึ่งนี่กลายเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เรือลำนี้ได้ทำการยิงปืนใหญ่ไปยังเป้าหมายบนพื้นผิวของศัตรูเมื่อการถล่มด้วยเรือประจัญบานจบลงกองกำลังจู่โจมก็เข้าทำลายสถานที่ปฏิบัติงานนอกชายฝั่งรวมไปถึงจับกุมเชลยได้เจ็ดสิบสี่คนจากนั้นเรือประจัญบานทั้งหมดของเยอรมันก็ได้ทำลายเป้าหมายของพวกเขาและเดินทางมุ่งหน้ากลับไปที่ท่าเรือของนอร์เวย์ Operation Sword แผนการลอบสังหารองค์ราชินี ราชนาวีอังกฤษมีความตั้งใจที่แน่วแน่ที่จะโจมตี Tirpitz ลงให้จงได้เพื่อเป็นการขจัดภัยคุกคามที่มีต่อขบวนเรืออาร์กติกของฝ่ายสัมพันธมิตรโดยหลังจากที่พวกเขาได้พยายามโจมตี Tirpitz อยู่หลายครั้งด้วยการทิ้งระเบิดที่ไม่มีประสิทธิภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่ารวมไปถึงความพยายามในการโจมตีด้วยตอร์ปิโดจึงทำให้อังกฤษต้องคิดแผนใหม่พวกเขาจึงหันไปใช้เรือดำน้ำขนาดเล็กรุ่น X-Class ที่ออกแบบใหม่และเริ่มวางแผนการโจมตี Tirpitz อีกครั้ง ใน Operation Sword เรือดำน้ำ X-Class ได้ถูกลากโดยเรือดำน้ำขนาดใหญ่ไปยังจุดหมายปลายทางโดยมันสามารถผ่านใต้ตะข่ายต่อต้านตอร์ปิโดและทิ้งทุ่นระเบิดขนาดสองตันอันทรงพลังใต้เป้าหมายที่ต้องการได้โดยในภารกิจนี้อังกฤษได้ใช้เรือดำน้ำชั้นนี้ถึงสิบลำเพื่อลอบโจมตี Tirpitz ซึ่งมีกำหนดการในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อเริ่ม Operation Sword มีเรือดำน้ำเพียงแปดลำเท่านั้นที่ไปถึงเกาะฟยอร์ดในนอร์เวย์เพื่อทำการโจมตีเรือสามลำได้แก่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก และ เอ็กซ์ เจ็ด ได้บุกทะลวงแนวป้องกันของ Tirpitz ได้สำเร็จเรืออีกสองลำคือ เอ็กซ์ หก และ เอ็กซ์ เจ็ด ได้ทำการปล่อยทุ่นระเบิดใต้ Tirpitz ต่อมาเรือ เอ็กซ์ ห้า ได้ถูกตรวจพบ สองร้อย เมตรจากตะข่ายและถูกจมลงแต่ภารกิจของพวกเขาก็ลุล่วงทุ่นระเบิดที่ถูกปล่อยจากเรือดำน้ำทำให้เรือ Tirpitz เสียหายอย่างหนักโดยระเบิดลูกแรกระเบิดถัดจากป้อมปืนศีรษะและลูกที่สองจุดชนวน สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เมตรจากกราบซ้ายเป็นผลให้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงแตกมีรอยบุบขนาดใหญ่ที่ด้านล่างของเรือและตอร์ปิโด bulkhead เกิดการโค้งงอน้ำประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ตันทะลักเข้าท่วมเรือในบริเวณถังเชื้อเพลิงและบริเวณโดยรอบทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเทอร์โบทั้งหมดในห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมายเลขสองเสียหายและนอกเหนือจากนั้นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหนึ่งเครื่องในห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมายเลขหนึ่งก็ถูกปิดใช้งานด้วยจากแรงสั่นสะเทือนของการระเบิดเป็นผลให้ป้อมปืนโดล่าขัดข้องทำให้ปืนไม่สามารถหมุนได้ซึ่งความเสียหายนี้ร้ายแรงอย่างยิ่งเนื่องจากในนอร์เวย์ไม่มีเครนยกของหนักที่มีพลังมากพอที่จะยกป้อมปืนขึ้นและวางกลับไปบนตลับลูกปืนใหม่ได้อีกทั้งเครื่องบินลอยน้ำของเรือก็ได้ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ ปฏิบัติการทังสเตน สาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากที่ Tirpitz ถูกโจมตีด้วยเรือดำน้ำ การซ่อมแซมของเรือได้ถูกดำเนินการโดยเรือซ่อมนอยมาร์ก ซึ่งอังกฤษก็คอยจับตาดูอยู่ ทำให้ทราบดีว่านอยมาร์กพร้อมกับทีมซ่อมแซมออกเดินทางในเดือนมีนาคม และได้แจ้งว่า Tirpitz เกือบจะพร้อมใช้งานแล้ว อังกฤษจึงไม่รอช้า พวกเขาได้เปิดการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ในปฏิบัติการทังสเตน ซึ่งประกอบไปด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินวิกตอเรียส ฟิลเลียส และเรือคุ้มกันเอ็มเพลเลอร์ เฟนเซอร์ เพอร์ซูเออร์ และเซอร์เชอร์ โดยปฏิบัติการได้ถูกกำหนดให้เริ่มในวันที่ สี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แต่เนื่องจากอังกฤษได้ถอดรหัสอินิกมาซึ่งมันเปิดเผยว่า Tirpitz จะออกเดินทางเวลา ห้านาฬิกายี่สิบสามนาทีของวันที่ สาม เมษายนสำหรับการทดสอบทางทะเล อังกฤษจึงได้เลื่อนวันปฏิบัติการเข้ามาหนึ่งวันโดยการโจมตีประกอบไปด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดบาราคูด้าจำนวน สี่สิบ ลำที่บรรทุกระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ หกร้อย ปอนด์ และระเบิดเจาะเกราะหนักขนาด หนึ่งพันหกร้อย ปอนด์ พร้อมด้วยเครื่องบินขับไล่คุ้มกัน สี่สิบ ลำในสองระลอกในการโจมตีระลอกแรกประสบความสำเร็จอย่างน่าประหลาดใจ โดยฝูงเครื่องบินเริ่มโจมตีเมื่อเวลา ห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีซึ่งมีระเบิดโดน Tirpitz ถึง สิบห้า ครั้ง และมีเครื่องบินเพียงลำเดียวที่หายไปในการโจมตีครั้งแรกอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาการโจมตีระลอกที่สองก็เดินทางมาถึงเป้าหมายแม้ในตอนนี้พลปืนต่อต้านอากาศยานของเยอรมันจะเริ่มตื่นตัวแล้วแต่การยิงของพวกเขาไม่มีประสิทธิภาพทำให้การโจมตีระลอกที่สองมีเครื่องบินเพียงลำเดียวที่ถูกยิงตก ความเสียหายจากการโดนโจมตีทางอากาศในครั้งนี้โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ได้มากมายนักเพราะระเบิดไม่ได้เจาะเกราะหลักแต่มันก็ยังคงสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างส่วนบนของเรือจากรายงานมีการระบุว่าการโจมตีในครั้งนี้ได้สังหารลูกเรือไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนและบาดเจ็บอีกสามร้อยสิบหกคนรวมทั้งกัปตันของเรืออีกทั้งป้อมปืนสองป้อมขนาดสิบห้าเซนติเมตรก็ถูกทำลายและเนื่องจากการระเบิดหลายครั้งทำให้เกิดไฟไหม้ที่รุนแรงแรงสั่นสะเทือนยังทำให้เครื่องยนต์กังหันกลับขวาไม่ทำงานและมีน้ำประมาณ สองพัน ตันท่วมเรือ จอมพลเรือคาร์ลเดอนิตสั่งให้ซ่อมแซมเรือโดยไม่คำนึงถึงค่าใช้จ่ายแม้ว่าเขาจะเข้าใจว่า Tirpitz จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปเนื่องจากการสนับสนุนจากเครื่องบินรบที่ไม่เพียงพอก็ตาม งานซ่อมแซม Tirpitz ได้เริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมโดยเรือพิฆาตได้ทำการขนส่งยุทโธปกรณ์และคนงานตลอดระยะเวลา สาม วันและภายในวันที่ สอง มิถุนายน Tirpitz ก็กลับมาแล่นได้อีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามอังกฤษยังไม่ได้เลิกล้มความตั้งใจที่จะจม Tirpitz พวกเขาจึงได้เปิดปฏิบัติการพาราเวนเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ปฏิบัติการได้เริ่มจากฐานทัพหน้าในยาโกนิสในประเทศรัสเซียอังกฤษได้ส่งเครื่องบินแลงคาสเตอร์จำนวน ยี่สิบสาม ลำออกไปโจมตีทำให้ Tirpitz ได้รับความเสียหายอย่างหนักเรือถูกน้ำท่วม แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ตัน จำกัดความเร็วเรือไว้ที่ แปด ถึง สิบ นอต แรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่ออุปกรณ์ควบคุมอัคคีภัย จากความเสียหายในครั้งนี้กองทัพเรือเยอรมันจึงสั่งซ่อมเรือเพื่อที่จะใช้ Tirpitz เป็นป้อมปืนลอยน้ำโดยการซ่อมแซมคาดว่าจะใช้เวลาถึงเก้าเดือนทำให้ Tirpitz ต้องถูกย้ายไปทางใต้สู่เมืองทรอมโซในวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดย Tirpitz ได้แล่นเป็นระยะทาง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรไปยังทรอมโซทำให้การเดินทางครั้งนี้กลายเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของ Tirpitz การโจมตีครั้งสุดท้ายต่อราชินีผู้โดดเดี่ยว อังกฤษเปิดฉากปฏิบัติการแคทคิซึมซึ่งเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งสุดท้ายต่อเรือประจัญบาน Tirpitz โดยปฏิบัติการนี้เริ่มเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในขณะที่เครื่องบินบินเข้าโจมตี Tirpitz ได้ใช้ปืนใหญ่ขนาด สามสิบแปด เซนติเมตรโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เข้าใกล้เรือเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้า นาทีกระสุนที่ถูกยิงออกมาจากปืนใหญ่บังคับให้เครื่องบินทิ้งระเบิดต้องแยกย้ายกันไปชั่วคราวแต่มันก็ไม่สามารถสลายการโจมตีได้จากนั้นฝูงเครื่องบินแลงคาสเตอร์จำนวน สามสิบสอง ลำได้ทิ้งระเบิดทอลบอยจำนวน ยี่สิบเก้า ลูกลงบน Tirpitz ระเบิดที่ถูกทิ้งลงมาได้โดนเรือจังๆสามครั้งและระเบิดลูกอื่นๆตกลงมาภายใต้แนวขั้นตาข่ายต่อต้านตอร์ปิโดทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ที่ก้นทะเลซึ่งทำให้ทรายที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันเรือไม่ให้พลิกคว่ำได้ถูกพัดหายไปจนหมด โดยระเบิดลูกหนึ่งที่ปะทะเข้ากับเรือมันได้เจาะทะลุดาดฟ้าเรือระหว่างป้อมปืนแอนทอนและบรูโน่แต่ไม่เกิดการระเบิดระเบิดลูกที่สองตกระหว่างคาตาเผาและฝันแนวทำให้เกิดรูขนาดใหญ่มากซึ่งสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงส่วนของเกราะทั้งหมดที่อยู่ติดกับระเบิดได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ส่วนระเบิดลูกที่สามอาจจะกระทบบริเวณกราบซ้ายของป้อมปืนซีซ่า ความเสียหายกลางลำเรือทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่เรือเอียง สิบห้าถึงยี่สิบ องศาอย่างรวดเร็วและภายใน สิบ นาทีก็เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบถึงสี่สิบ องศาเมื่อกัปตันของ Tirpitz เห็นว่าเรือของเขาไม่ไหวแล้วเขาจึงได้ออกคำสั่งให้ลูกเรือทำการสละเรือจากนั้นเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบ นาทีเรือได้เอียงเพิ่มเป็น หกสิบ องศาและ แปด นาทีต่อมาได้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่ในป้อมปืนซีซ่าหลังคาป้อมปืนและส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่หมุนได้ของมันได้ถูกโยนขึ้นไปในอากาศสูงราว ยี่สิบห้า เมตรและตกลงมาโดนใกล้กับกลุ่มลูกเรือที่กำลังว่ายน้ำหนีตายขึ้นฝั่ง Tirpitz พลิกคว่ำอย่างรวดเร็วและฝังโครงสร้างเสริมของเรือไว้ในพื้นทะเลผลที่ตามมาของการโจมตีทำให้มีลูกเรือ แปดสิบสอง คนของ Tirpitz ได้ติดอยู่ในตัวเรือที่หงายขึ้นแต่พวกเขาโชคดีที่ได้รับการช่วยเหลือรายงานผู้เสียชีวิตบน Tirpitz แตกต่างกันออกไปตั้งแต่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ คนถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่ คนและผู้รอดชีวิตจากการจมประมาณ สองร้อย คนได้ถูกย้ายไปยังเรือลาดตระเวนหนักลุโซในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จากการจมของ Tirpitz ประสิทธิภาพของลุฟวัฟเฟอร์ในการป้องกันเรือได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักพันตรีไฮริช เออร์เลอร์ผู้บัญชาการของฝูงบินคุ้มกันถูกกล่าวหาว่าล้มเหลวในการสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดของอังกฤษซึ่งมีการเสนอหลักฐานว่าหน่วยของเขาล้มเหลวในการช่วยเหลือคริกส์มารีนในที่สุดเขาถูกตัดสินจำคุกสามปีแต่ได้รับการปล่อยตัวหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนโดยเออร์เรอร์ได้รับการยกเว้นการสอบสวนเพิ่มเติมซึ่งได้มีการสรุปสาเหตุของการคุ้มกันที่ไม่มีประสิทธิภาพโดยเป็นผลมาจากการสื่อสารที่ไม่ดีระหว่างคริกส์มารีนและลูฟวัฟเฟอร์ทำให้นักบินของลูฟวัฟเฟอร์ไม่ได้รับแจ้งว่า Tirpitz จะถูกย้ายออกจากฮาโกย่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนการโจมตี ซากปรักหักพังของ Tirpitz ยังคงหลงเหลืออยู่จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงบริษัทร่วมระหว่างเยอรมันและนอร์เวย์ได้เริ่มการกู้ซากเรือซึ่งงานได้ดำเนินตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และในที่สุดชิ้นส่วนของเรือประจัญบาน Tirpitz ก็ได้ถูกขายให้กับบริษัทในนอร์เวย์ ลูโดวิช เคนเนดีได้เขียนถึงชะตากรรมของเรือประจัญบาน Tirpitz ในหนังสือของเขาเอาไว้ว่า Tirpitz ได้ใช้ชีวิตอย่างคนอ่อนแอและตายเยี่ยงคนพิการ และนี่ก็เป็นการปิดฉากเรื่องราวของราชินีผู้โดดเดี่ยวแห่งทิศเหนือ ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์วิกิพีเดียขอบคุณวิดีโอประกอบการบรรยายจาก Internet Archive เกม World of Warships และ Colonel ที บี ซี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับถ้าคุณชอบประวัติศาสตร์เหมือนกันเราคือเพื่อนกันครับคลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไรอย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย